ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการพัฒนาโปรแกรมบน Android นะครับ อุปกรณ์มือถือ โดยใช้ภาษา Basic นะครับ ตัวชุดพัฒนาตัวนี้อยู่บนเว็บไซต์ บี โฟร์ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ซึ่งถ้าเราเป็นพื้นฐานแล้วเราสามารถนำการพัฒนาตัวนี้ไปพัฒนาต่อยอดบนมือถือ Apple ได้นะครับ โอเค เรามาพูดถึงตัวชุดพัฒนาบน Android ที่บนเว็บไซต์ บี โฟร์ เอ็กซ์ เมื่อเราเข้ามาที่หน้า บี โฟร์ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกเข้าไปของ B4A นะครับ B4A ปัจจุบันเป็น Open Source ก็คือท่านสามารถนำไปพัฒนาโปรแกรมฟรีได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ติดเงื่อนไขใดๆนะครับ นะครับ เราจะมีขั้นตอน ผมก็จะไปตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เขาก็มีแนะนำนะครับ เราสามารถที่จะ support ได้ ก็คือ support เขา สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราเข้ามาขั้นตอนการติดตั้งขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานก็คือเราจะต้องมี Java Oracle Java นะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยเขามีดาวน์โหลดลิงก์ให้เราให้เราดาวน์โหลดมาที่มันแตก zip แล้วก็เซฟลงโฟลเดอร์ได้เลย หรือรูปแบบที่สองเราต้องไปที่เว็บไซต์ Oracle นะครับ แต่เราต้องไปสมัครและดาวน์โหลดตัวติดตั้งแล้วมาทำการ install นะครับ ตรงนี้ผมจะสาธิตดาวน์โหลดจากลิงก์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วก็คือ เจ ดี เค สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ Open เจ ดี เค เมื่อเราดาวน์โหลดมาเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เราจะต้องแตกโฟลเดอร์ตัวนี้ เอาลงไว้ที่ Drive C นะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อ Java แล้วเราจะแตกโฟลเดอร์ตัวนี้มาลงไว้ที่โฟลเดอร์ Java ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผมจะข้ามไปขั้นตอนที่สองนะครับ พวกนี้ถือว่าจะต้องทำตามนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองมีสองขั้นตอนก็คือเราจะดาวน์โหลด Android เอส ดี เค นะครับ กับ Require Resource ผมไปขั้นตอนที่หนึ่ง ดาวน์โหลด Android เอส ดี เค นะครับ เราก็สามารถคลิกตรงนี้เพื่อทำการดาวน์โหลด ซึ่งตรงนี้ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็คือ เอส ดี เค Tools นะครับ พอผมคลิกเข้าไปเนี่ยฮะ ก็จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Tools เราทำหน้าที่แตกโฟลเดอร์ตัวนี้ ลงโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Android ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ที่ Drive C อย่างตรงนี้ผมมีโฟลเดอร์ Android นะครับ ผมก็แตกไฟล์ tools ตัวนี้มาลงโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอน สองจุดหนึ่ง ขั้นตอน สองจุดสอง ก็คือเราต้องดาวน์โหลด require resource นะครับ Require resource ก็คือตัวนี้ พอเรา require resource แตกมานี่เราจะได้อยู่ประมาณ ห้า โฟลเดอร์ ก็เหมือนกันเราต้องแตกตัวนี้ไปลงโฟลเดอร์ Android นะครับ ประมาณ ห้า โฟลเดอร์ ที่เกินมานั้นหลังจากเราติดตั้ง B โฟร์ เอ เขาจะสร้างเพิ่มเติมนะครับ เราไม่สนใจ เมื่อเราทำขั้นตอนนี้เสร็จเราก็จะดาวน์โหลดตัว B โฟร์ เอ Full Version เป็นชุดใช้งานได้จริงเลยนะครับ ไม่ติดเงื่อนไขใดๆ ทำการติดตั้งประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จเราจะต้องทำการ config ก่อนใช้งาน คือเราติดตั้งเสร็จเขาก็จะเปิดโปรแกรม B โฟร์ เอ ขึ้นมาพร้อมที่จะใช้งาน จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้อันดับแรกก็คือเราจะต้องทำการ config เราจะไปที่ Tools แล้วก็ Configure Path นะครับ ตรงนี้เราจะต้องบอก Java C ก็คือเราก็จะทำการ browse ไปที่โฟลเดอร์ Java เมื่อกี้ที่เราได้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ย่อย เจ ดี เค นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ bin ก็จะมี javac dot exe ผมลองไปดูนะครับ สังเกตนะครับก็คือไปที่โฟลเดอร์ Java นะครับ แล้วไป เจ ดี เค แล้วก็ไป bin เราก็จะพบว่ามีไฟล์ตัวนี้ก็กด Open ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือ Android Jar นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ Android Folder Android แล้วก็ Platform นะครับ ก็คือเราไปนะครับ ผมไปที่ Drive C Folder Android นะครับ Drive C Folder Android แล้วก็ไปที่ Platform นะครับ เราจะมีแพลตฟอร์ม ยี่สิบแปด ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ แล้วก็ Android Jar ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนก็คลิกโอเคนะครับ เสร็จขั้นตอน ทีนี้การพัฒนา Android มี สอง รูปแบบ พัฒนาบนมือถือจริงที่เราเห็นภาพจริงนะครับ กับพัฒนาบน Emulator ก็คือเขาจะมี Android Virtual Android ขึ้นมาให้เราให้เราเห็น เหมือนเครื่อง Android จริงนะครับ ถ้าเราจะใช้ Virtual ก็คือเราก็จะต้องดาวน์โหลด เราจะต้องเปิดใช้ Service ของ เอ วี ดี Android Virtual Device Manager นะครับผมส่วนตัวแนะนำการใช้มือถือจริงนะครับ แต่แล้วแต่เราจะใช้ตัวไหน แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงขั้นตอนที่ถ้าเราจะใช้ เอ วี ดี นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้อง Set up เอส ดี เค Manager ก่อน ซึ่งขั้นตอนตัวนี้จะใช้เวลามากหน่อยนะครับ ก็คืออันแรกเราจะต้องไปเลือก path มันจะอยู่ที่ Android to bin นะครับ เอส ดี เค Manager เราจะต้องไปหา เอส ดี เค Manager dot bat ก่อนนะครับ ก็คือมันจะอยู่ที่ Android นะครับ Tools นะครับ เราเข้าไปที่ Android Tools แล้วก็ Android Tools แล้วก็ bin นะครับ แล้วตรงนี้เราเรียก เอส ดี เค Manager dot bat มา ตรงนี้เขาก็จะมี list ที่เราจะต้องติดตั้งนะครับ ก็ให้เรากดให้ทำการติดตั้งนะครับ ถ้ามีเงื่อนไขสอบถาม yes อะไรก็ให้เราคลิกเสร็จ จะใช้เวลานะครับ เพราะเขาจะต้องดาวน์โหลดทำการติดตั้ง ในท้ายๆอาจจะเกิด error ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ถือว่าติดตั้งเสร็จ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดตัว เอ วี ดี Manager ตรงนี้ขึ้นมาได้ละนะครับ เราก็สามารถขอสร้างมือถือ หก นะครับ แพลตฟอร์มที่ ยี่สิบแปด แล้วเราก็จะเปิดขึ้นมาได้ ตรงนี้ผมไม่สาม- สามารถสาธิตให้ดูได้นะครับ เพราะตรงนี้เครื่องเป็น Virtual เดี๋ยวเรามาดูใน part ที่สองนะครับ ที่ผมจะเปิดให้ดูจากเครื่องจริง แล้วก็จากตัวมือถือ ขอบคุณครับ